In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
What are you guys?
Well, we've been called ghost hunters, paranormal researchers.
นับเป็นเวลากว่า สิบสอง ปีที่จักรวาลคนเรียกผี The Conjuring ก่อร่างสร้างความระทึกจากเรื่องจริงของคดีอาถรรพ์ชื่อก้องโลก
Prefer to be known simply as Ed and Lorraine Warren.
แต่งเติมเสริมเรื่องราวจนกลายเป็นแฟรนไชส์หนังสยองขวัญสั่นประสาทที่สร้างปรากฏการณ์มากที่สุดแห่งยุค แต่ก็เหมือนกับทุกเรื่องราว มีเริ่มก็ต้องมีจบ ในที่สุด ตำนานของคู่รักนักไล่ผี เอ็ดและลอเรนวอร์เรน ก็เดินทางมาถึงบทสุดท้าย กับการไขคดีอาถรรพ์ที่เกี่ยวพันกับพวกเขาโดยตรง เรื่องราวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ช่วงเวลาที่เอ็ดและลอเรนตัดสินใจวางมือจากอาชีพนักไล่ผี และเตรียมส่งลูกสาวอย่างจูดี้วอร์เรนก้าวเข้าสู่ประตูวิวาห์ แต่อำนาจมืดกลับไม่ยอมปล่อยพวกเขาไปง่ายๆ เมื่อครอบครัว Smurl ถูกเล่นงานอย่างหนักจากวิญญาณผีร้ายถึงสี่ตน
Eight people have experienced this.
และหนึ่งในนั้นคือปีศาจที่พวกเขาเคยพ่ายแพ้เมื่อครั้งยังเป็นหนุ่มสาว
We were young. We were scared.
บีบให้ครอบครัวคนเรียกผีต้องรวมพลังศรัทธาต่อกรกับความชั่วร้ายในพิธีกรรมครั้งสุดท้าย
And after all these years, it wasn't done with our family.
เชื่อว่าหลายคนอดห่วงไม่ได้ เมื่อชื่อของไมเคิลชาเวสกลับมาอยู่ในตำแหน่งผู้กำกับ หลังเขาเคยพาคนดูผิดหวังกับสองผลงานล่าสุดอย่าง The Nun สอง และ The Conjuring The Devil Made Me Do It
I think I hurt someone.
แม้ฝีมือจะไม่เท่ารุ่นพี่ แต่งวดนี้เขามือขึ้นกว่าครั้งไหนๆสร้างหนังภาคที่ทั้งขลัง ทั้งหลอน และน่าจดจำที่สุดภาคหนึ่งในยุคหลัง
We've been waiting so patiently for you.
The Conjuring Last Rites วางตัวเป็นบทส่งท้ายของมหากาพย์คู่รักนักไล่ผี เอ็ดและลอเรนวอร์เรน ผู้ชมสามารถดูหนังภาคนี้เป็นเหมือนกับตอนสุดท้ายของมินิซีรีส์ความยาว ห้า ตอน ที่ไม่เพียงเล่าเส้นทางชีวิตของสองสามีภรรยา แต่ยังรวมถึงตัวละครลูกสาวอย่างจูดี้ผู้เติบโตมาท่ามกลางของขลังและคำสาปในหนังภาคนี้เธอได้มีบทบาทมากขึ้น ราวกับกำลังปูทางไว้รับช่วงต่อแฟรนไชส์ในอนาคต ดังนั้นถ้าคุณทำการบ้านมาก่อน ก็จะอินกับหลาก Easter egg รวมถึง cameo มากมาย ที่วางไว้แบบถูกจังหวะ แถมยังช่วยขมวดเส้นเรื่อง ที่เคยค้างคาไว้ในหลายภาคที่ผ่านมา ให้รู้สึกสมบูรณ์ แม้จะมีบางอัน รู้สึกดูจะพยายามไปหน่อยก็เหอะ สิ่งที่ทำให้หนังภาคนี้แตกต่างจากทุกภาค คือความไม่เร่งรีบเข้าสู่การไขคดี หนังมอบพื้นที่ให้กับชีวิตธรรมดาของครอบครัววอร์เรน อย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน จากนักไล่ผีที่โผล่มาพร้อมกับความลี้ลับ อีกมุมหนึ่ง พวกเขาก็เป็นคนธรรมดา ที่อยากใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา แต่สุดท้ายกลับถูกอดีตตามล่า จนต้องกลับมาไล่ผี แม้จะเป็นภาคที่ปูเรื่องนานสุดกว่าทุกภาค แต่สิ่งที่ได้มาคือมิติของตัวละคร ที่ลงลึกถึงความเป็นมนุษย์มากกว่าครั้งไหนๆ หนังพาเราตัดสลับไปมา ระหว่างบ้านวอร์เรนและบ้าน Smurl จนเมื่อดวงชะตาของสองครอบครัวมาบรรจบกัน เรื่องราวที่ปูมาก็ช่วยให้ไคลแม็กซ์ส่งท้าย เป็นมากกว่าแค่พิธีกรรม แต่ยังเป็นเดิมพันเพื่ออิสรภาพของตัวละคร แม้จะยังไม่อาจเทียบชั้นเจมส์วานได้ ในแง่ความแม่นยำทางอารมณ์ และจังหวะสยองขวัญที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ทุกครั้งที่หนังต้องเสิร์ฟ jump scare ผู้กำกับไมเคิลชาเวส ก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์เข้าสู่ ปั้นฉากสะดุ้งที่มีชั้นเชิงกว่าที่ผ่านมา หลายฉากผีหลอกวิญญาณหลอน ดีไซน์ออกมาได้อย่างน่าทึ่ง โดยเฉพาะเทคนิคภาพยนตร์ ที่มีความประณีต วิจิตรบรรจง โดยเฉพาะการเล่าเรื่องด้วยช็อต long take ชวนขนหัวลุก ให้คนดูค่อยๆ กวาดสายตา หาความสยองที่ซุกซ่อนอยู่ในเฟรม เผลอใจเมื่อไหร่ ได้สะดุ้งเมื่อนั้น
Don't look at it!
เมื่อครอบครัววอร์เรนก้าวสู่ชายคาบ้าน Smurl หนังก็ปรับโหมดสู่หนังคนสู้ผีแบบเต็มตัว ไม่ได้ท้าทายแค่ความเฮี้ยน แต่ยังใช้ข้อจำกัดทางกายและใจของตัวละคร มาเป็นจุดเร้าอารมณ์คนดู ให้ลุ้นตามว่าจะสู้ไหวไหม แฟนหนังที่ตามดูมาทุกภาค ก็จะลุ้นกันเป็นพิเศษ กับบรรยากาศความเป็นหนังรวมพลังส่งท้าย ที่อีกนิดก็จะเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่แล้ว แต่มันก็อาจจะดีกว่านี้ ถ้าช่วงท้ายของหนังไม่เร่งรีบจนเกินไป ผิดกับทั้งเรื่องที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ช่วงท้ายของหนังภาคนี้ เจอแล้วก็ใส่กันเลย แล้วก็จบเลยทันที
I don't know how to protect you this time.
The Conjuring Last Rites นับเป็นความพยายามในการกู้ศรัทธาของแฟรนไชส์ มีหลายส่วนที่ทำได้สำเร็จ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่พยายามแค่ไหน ก็ยังไม่ออกมาอร่อยเท่ารสมือของเจมส์วาน โดยเฉพาะลูกล่อลูกชน ที่มีความโฉงฉางกว่าชัดเจน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาคนี้ฉลาดในการดึงความผูกพันที่คนดูมีต่อตัวละครเอกกันความรู้สึกออกมา จนเป็นตอนจบที่อบอุ่นหัวใจ กับเรื่องราวแห่งความศรัทธา ความรัก และการปล่อยวาง ของคนที่ต่อสู้กับความกลัวเพื่อคนอื่น มาตลอดทั้งชีวิต เรื่องราวบทสุดท้ายนี้ รวมมิตรทุกสิ่งที่ทำให้คนดูเคยตกหลุมรัก กลับมาให้สะดุ้งสั่งลากันเป็นครั้งสุดท้าย กับคู่รักนักไล่ผี ที่ชื่อเอ็ดและลอเรนวอร์เรน
We're now entering the master bedroom, where a good deal of the phenomena has occurred.
One night I was sitting in bed, and it felt like someone touched me on the shoulder. I turned around and looked, and I couldn't move. I thought that these type things only happen in movies.
สัมผัสประสบการณ์ชมภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบในโรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium เป็นส่วนหนึ่งของทุกความอลังการ ด้วยระบบเสียงที่ดีที่สุดในโลกภาพยนตร์ Dolby Atmos ทันสมัยด้วยลำโพงเหนือศีรษะกว่า หกสิบสี่ ตัว ได้ยินทุกรายละเอียด กระหึ่มทุกคิวบู ตระการตาด้วยระบบภาพดิจิทัล Cinema โฟร์ เค ให้ภาพคมชัดถึงขีดสุด บนจอภาพแบบ Giant Screen ตื่นตะลึงเต็มตา พร้อมการออกแบบที่นั่งแบบ Stadium Seat นั่งตรงไหนก็ชัดเจนสุดๆ สัมผัสสุดยอดประสบการณ์ในโรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับหนังภาคนี้ แล้วร่วมจัดอันดับหนังจักรวาลคนเรียกผี ของพวกเราจอดอ Just Do It ตามนี้เลยครับ ถ้าคุณรักหนังสยองก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง สยดสยองกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย